ถ้าคุณทำตามพี่คนนี้นะครับคิดตามพี่คนนี้ผมบอกเลยว่า คุณอ่ะจะพัฒนาแล้วก็หาเงินจากอาชีพนี้ได้เลยคนที่เขาวิ่งได้อยู่แล้วเขาจะไม่มาอยู่ในกลุ่มนี้ รู้ไม่จริงแต่เสือกพิมพ์เหมือนแบบมืออาชีพผมพูดง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะผมให้ข้อ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะใช้คำอธิบายยังไงคุณรู้ไหมว่าเส้นนั้นอ่ะรถมันติดแล้วคุณคิดว่าคุณจะทำเวลาได้ไหม แค่คิดแค่นี้ มันก็ต่างกันแล้วครับ ง่ายๆแค่ปทุมวันกับลำลูกการาคาเท่ากันเส้นทางรถติดต่างกันนะครับคนที่เข้ามาดูช่องผมคือคนที่เรียนรู้นะครับไม่ใช่เป็นคนที่ไม่เก่งนะครับเป็นคนที่กำลังศึกษาเรียนรู้ในเรื่องเรื่องนี้นะครับ การที่เราจะหาเงินนะครับเงินมันมีในอากาศเยอะแยะนะครับอยู่ที่ว่า คุณจะมีความสามารถในการคว้าเงินตรงนั้นนะครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็บังเอิญ เข้าไปในกลุ่ม ลาล่ามูฟ นะครับ เข้าไปในกลุ่มว่าคนขับ ลาล่ามูฟ พูดคุยปรึกษางานของ ลาล่ามูฟ นะครับก็บังเอิญนะครับ เข้าไปแล้วไปเจอแบบข้อความที่แบบเฮ้ย โดนใจว่ะใช่เลย แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพิมพ์อยากจะพูดมากๆเลย ผมก็เลยคิดว่า <coughs> ข้อความเนี้ย <coughs> ของคุณพี่เนี้ย ค่อนข้างที่จะอธิบายละเอียดนะครับสำหรับงาน ลาล่ามูฟ ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับทุกคน จะบอกว่าไม่คุ้ม วิ่งยังไงก็ขาดทุน ทำยังไงก็โอ้โหแบบลูกค้าเอาเปรียบบ้างแอปเอาเปรียบบ้างนะครับ แต่ผมพอผมเข้าไปตรงนี้อุ้ยโดนใจว่ะ นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับมันอาจจะแบบไม่ยาวนะ นะครับอาจจะไม่คลิปนี้อาจจะไม่นานแต่ผมบอกเลยว่าใครที่เข้ามาดูนะครับบอกเลยว่า ถ้าคุณทำตามพี่คนนี้นะครับคิดตามพี่คนนี้ผมบอกเลยว่า คุณอ่ะจะพัฒนาแล้วก็หาเงินจากอาชีพนี้ได้เลยนะครับ ทัศนคตินะครับ <coughs> มุมมองของแต่ละคนที่รู้สึก กับ คุณลาล่าแตกต่างกันไปอันนี้อาจจะไม่เข้าใจหลายคนบอกว่าวิ่งไม่คุ้มนะครับ การ วิ่งการกุศลบ้างวิ่งไม่เหลืออยากถามว่า วิ่งยังไงกันถึงไม่เหลือ วิ่งอย่างไรถึงบอกไม่คุ้ม ถ้าเป็นคนใหม่ เราเชื่อว่าทุกคน ต้องเจอและผ่านการรับงานที่ผิดพลาดกันมา แต่ทุกคน อ๋อไม่ใช่นะครับแต่ทุกอย่าง มันแก้ไขปรับเปลี่ยนได้อยู่ที่ตัวเราว่าจะวิ่งแบบไหนให้เหลือ ถ้ายัง <coughs> ดันทุลังวิ่งแบบเดิมๆ ที่บอกไม่เหลือที่บอกไม่คุ้มวิ่งทุกวันคงไม่คุ้มแน่นอน ลองมาปรับ เปลี่ยนจุดพื้นที่รับรับงานไหม บางทีอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากทำอาชีพนี้ อ่าอันนี้คือแค่แบบ ข้อความที่แบบ อ่า part หนึ่งนะครับผมรู้สึกว่า พี่เขา พยายามสื่อว่าอ่าถ้าคุณอยากวิ่งอาชีพนี้นะครับคุณวิ่งแบบเดิมขาดทุนอ่าวิ่งแบบนี้มันไม่คุ้มวิ่งแบบนี้มัน มันเรียกว่าวิ่งเพื่อการกุศลอย่างนี้คุณลอง <coughs> มาปรับวิธีการวิ่งไม่ว่าจะเป็นการรับงานอีกจุดหนึ่งนะครับลองเปลี่ยนพื้นที่การรับงานนะที่เราจับประเด็นกันได้นะครับ ที่เราโพสต์ เราก็แค่อยากจะแนะนำเผื่อเป็นแนวทาง สำหรับคนที่อยากวิ่งแล้วไม่เข้าเนื้อเพราะ มีคนที่วิ่งแล้วเหลือก็มีใช่ใช่อันนี้พูดถูกเลยครับ ลองสับลองสอบถามความคิดเห็นของแต่ละคนดู แต่แต่บางคนที่เขาวิ่งได้แล้วเหลือส่วนมากเขาจะไม่แบ่งปันวิชาหรอกนะ อ่ะเห็นไหมทุกคน <laughs> ง่ายแบบตรงๆเลย ทุกคนต้องพิจารณา พัฒนาหาวิธี วิ่งเองลองผิดลองถูก กันเอง เพราะประสบการณ์จะสอนเราทุกอย่างเป็นไงทุกคนคือ part ที่สองนี้แบบ พี่เขาพูดได้ดีมากๆเลย นะครับเหมือนว่าที่เราที่เราโพสต์เราแค่แกแค่แบบเป็นการแนะนำไม่ได้อวดไม่ได้ฉลาดไม่ได้อะไรแต่แค่เป็นการโพสต์ย้ำสำหรับคนที่แบบเป็นมือใหม่แล้วก็คนที่แบบอยากจะทำอาชีพนี้จริงๆนะครับแล้วก็คนที่เขาวิ่งได้อยู่แล้วเขาจะไม่มาอยู่ในกลุ่มนี้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่เขาต้องการเรียนรู้เขาจะไม่เข้าไปในกลุ่มที่มันมีแต่แบบคำพูดที่รุนแรงขาดทุนบ้างไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับมันเป็นผลด้านลบนะครับมีแต่เอาเขาเรียกว่า เอาเอาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อะไปพูดกันแล้วก็ไปด่าทอว่ากันว่าลูกค้าคุณต่อให้คุณด่านะครับคุณด่ามันก็ไม่มีประโยชน์หรอกมันเหมือนเพิ่ม เพิ่มความเขาเรียกว่า ความเครียดให้กับตัวเองแล้วเราก็ไม่อยากจะวิ่งลาล่ามูฟนะครับคนที่เขามาโพสอย่างเงี้ยเขาไม่วิ่งงานหรอกเขาแค่ด่าวิ่งงานไม่กี่งาน นะครับวิ่งแบบมือสมัครเล่นวิ่งแบบเปาะๆแปะๆวิ่งแบบไม่รู้รู้ไม่แทบรู้ไม่ถึงการรู้ไม่จริงนะครับรู้ไม่จริงแต่เสือก พิมพ์เหมือนแบบมืออาชีพผมพูดง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะผมให้ข้อ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะใช้คำอธิบายยังไงนะครับส่วนคน ที่เขาวิ่งได้จริงๆเขาจะไม่มาโพสต์นะครับแล้วเขาก็หาเงินนะครับเขาเอาเวลาที่โพสต์ไปหาเงินดีกว่า นะครับเขาได้มากกว่านั้นนะครับมันจะไม่ มันจะเหมือนรู้สึกว่าเขาเรียนรู้ตลอดเวลาก็เหมือนที่ผมทำคลิปให้เพื่อนๆ นะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูในคลิปผมนะครับ ผมก็คิดว่าคนคนนั้นคือคนที่กำลังเรียนรู้ไม่ใช่คนล้มเหลวเหมือนเพื่อนๆ ที่โพสต์เรื่องแต่ไร้สาระนะครับเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบ ไอ้นี่เจอลูกค้านั่นเรื่องนี้แต่ไม่มีวิธีการในการแก้ปัญหานะครับเอามาแชร์ประสบการณ์แบบที่ผิดๆนะครับ แต่พี่คนนี้เอามาแชร์ประสบการณ์จริงๆและมีประโยชน์มากๆก็จะมีเพื่อนๆบางท่านนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ผมไม่เอามานะ ส่วนใหญ่ที่วิ่งฟรีคือคนที่ไม่ศึกษาเส้นทางก่อนวิ่งครับ และเจองานตัวไหน ราคาดีก็รีบรูด นะเขาเรียกว่ารีบกดรู้ไม่ถึงการ ยังไม่รู้เลยว่า มันไปไหนเห็นราคาดีกดฟุบอย่างนี้นะครับพอไม่ได้งานกลับก็ตีเปล่าไม่รอ ไม่ต่องานบางคนเข้าไปเจอรถติดก็เสียเวลาเสียน้ำมันฟรีนั่นแหละครับศึกษาเส้นทางก่อนวิ่งทุกวันมันจะไม่ขาดทุนได้ยังไงครับ นั่นแหละครับ มันง่ายมากเลยนะพี่นี้ก็ตอบได้ดีมากเลยเขาเน้นไปการศึกษาเส้นทางนะครับ คือการที่คุณจะรับงานนะครับไม่ใช่ว่ารับที่ราคา คุณต้องรับด้วยหลายองค์ประกอบ ราคาก็มีส่วนแหละราคามีส่วนอันดับหนึ่งนะครับเส้นทางอันดับสองนะครับความคุ้นชินของตัวเองโอเคแล้วก็พื้นที่ ปลายทางที่คุณไปส่งอ่ะมันมีงาน ที่โอกาสเขาเรียกว่าเหมือนเราอยู่ในกรุงเทพลูกค้าส่วนใหญ่จะใช้บริการกรุงเทพปริมณฑล ถ้าเรารับจากบางนานะครับไปส่งลำลูกกาคุณมีโอกาสที่จะได้งานกลับแน่นอนนะครับผมการันตีเลยไปปทุมวัน คุณก็มีแต่ คุณรู้ไหมว่าเส้นนั้นอ่ะรถมันติดแล้วคุณคิดว่าคุณจะทำเวลาได้ไหม แค่คิดแค่นี้ มันก็ต่างกันแล้วครับ ง่ายๆแค่ปทุมวันกับลำลูกการาคาเท่ากันเส้นทางรถติดต่างกันนะครับ แค่นี้เองง่ายๆไม่มีอะไร นะครับประมาณนี้ง่ายไหมครับทุกคน อันนี้ผมทำคลิปนี้เพื่ออ่า เอฟ ซี ผมแล้วก็ลูกเพจผมจริงๆนะครับที่เข้ามาดูช่องผม คนที่เข้ามาดูช่องผมคือคนที่เรียนรู้นะครับไม่ใช่เป็นคนที่ไม่เก่งนะครับเป็นคนที่กำลังศึกษาเรียนรู้ในเรื่องเรื่องนี้นะครับ การที่เราจะหาเงินนะครับเงินมันมีในอากาศเยอะแยะนะครับอยู่ที่ว่า คุณจะมีความสามารถในการคว้าเงินตรงนั้นนะครับมาเป็นของคุณได้หรือไม่นะครับผม ก็เหมือนคุณ เพราะก่อนหน้านี้ผมก็ไปเรียนรู้หลายๆช่องนะครับ แต่ช่องที่ทำจริงๆมันไม่มีรายละเอียดเยอะขนาดนี้นะครับผมก็เลยพยายามแบบถ่ายทอดทั้งการรับการส่งวิธีการพูดกับลูกค้าทำยังไงนะครับทำให้เห็นเส้นทางไหนที่แบบไปบ้างนั่นแหละคือสิ่งที่ผมกำลังถ่ายทอดบางคนอาจจะมองข้ามไปแต่ไม่เป็นไรครับบางคนมองเพื่อความสนุกก็ไม่ว่ากันนะครับคลิปนี้ก็ จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ของผมนะครับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าคนที่เป็นมือเก่ามือใหม่นะครับที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย